หน้าที่เขาไปตามจับกุมดำเนินคดีเนี่ยครับก็คือกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับปรากฏว่าขับรถลงไปที่หาดกมลาในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีคนที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุการณ์ได้ทีนี้พอมีการเผยแพร่ออกมาก็เป็นประเด็นที่ผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางครับ ซึ่งมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ให้ดูภาพกันก่อนเลยฮะ เนี่ยฮะโอ้โหขับลงไปแบบนี้นะ
ครับ
แล้วไม่ได้ขับลงไปธรรมดา ขับวนด้วยเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมเขาถึงขับวนและทำไมเขาถึงขับลงไปนะครับคลิปเนี้ยนะครับถูกส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับขณะมีผู้ขับรถยนต์ลงไปที่ชายหาดกมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตโอ้โหพอเรื่องนี้เผยแพร่ออกมานี่ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลยครับ หลังมีการเผยแพร่คลิปนี้ออกไปครับทางด้านตำรวจสภ.กมลาก็ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหลังจากที่ทราบตัวผู้ขับขี่แล้วครับทางพนักงานสอบสวนได้เชิญตัวผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยมาเปรียบเทียบปรับไปแล้วครับในอัตราโทษสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน บาทครับ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ขับขี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยครับขับรถมาจากกรุงเทพมหานครจะพาครอบครัวมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตครับ โดยในวันเกิดเหตุที่มีคนบันทึกคลิปไว้ได้นะครับเจ้าตัวก็อ้างว่าพอเขาขับรถยนต์มาถึงที่บริเวณหน้าชายหาดกมลาคือเขาไปเห็นว่ามีการขับรถบรรทุกเจ็ตสกีลงไปที่บริเวณชายหาดพอเห็นแบบนั้นเขาก็คิดว่าเออน่าจะขับลงไปได้นะ
ฮะ จริงเหรอครับ
เออเอาก็ก็รถคันนั้นลงไปได้เขาก็ต้องลงไปได้สิคุณใช่ไหม
อืม
เออเขาก็คิดแบบนั้นก็เลยขับตามไปครับ
ครับ
ประกอบกับเมื่อขับลงไปที่บริเวณชายหาดแล้วปรากฏว่าลูกของผู้ขับขี่เนี่ยคืออยากจะถ่ายภาพบรรยากาศของชายหาดกมลาเพราะว่าแม่ชายหาดที่นี่สวยงามครับ
โอ้
เขาก็เลยเนี่ยอย่างที่เห็นไปขับรถวนครับให้ลูกถ่ายภาพแล้วก็คลิปวิดีโอหลังจากนั้นก็เดินทางหรือว่าขับรถกลับไปที่ที่พักโดยเขาบอกว่าไม่รู้ครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถทำได้และผิดกฎหมายพร้อมกันนี้ก็ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับตำรวจก็ได้มีการประสานกับทางด้านอบต.กมลาครับคือให้จะทำป้ายประชาสัมพันธ์ไปเลยครับ
ฮะ
ว่าเตือนฮะ
ครับ
ว่าห้ามไม่ให้ขับรถลงบริเวณชายหาดเพราะเป็นการทำผิดกฎหมายครับ
ต้องมีป้ายแบบนี้ในโลกนี้แล้วนะ
อ่า
<chuckles> ป้ายห้ามขับรถลงชายหาด ซึ่งจริงๆในต่างประเทศเขาก็ไม่ทำกันอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ต้องมีป้ายห้ามขับรถลงชายหาดแล้วปกติอ่ะป้ายเตือนเช่นถ้าเกิดสังเกตธงสีแดงห้ามลง
อืม
ค่ะ
เล่นน้ำ
ครับอ่า
แล้วก็ป้ายเตือนแมงกะพรุน
ครับ
อืม
ป้ายเตือนให้สวมเสื้อชูชีพเวลาลงเล่นน้ำเป็นต้น
อืม อืม
อันนี้จะมีป้ายใหม่ เดี๋ยวพอติดป้ายเนี่ยผมว่านักข่าวน่าจะไปเก็บภาพมานะ
ครับ เออนั่นแหละสิ
ค่ะ
ห้ามขับรถลงชายหาด
ครับ
ที่ภูเก็ตนะครับ